ทั้งนั้น แล้วป้าอีทก็รีบหาข้ออ้างทันทีฉันรอไม่ได้หรอกนะฉันรีบฉันจะไปงานศพต่อแล้วลุงชัยก็พูดขึ้นมาถ้ารีบนักก็ไปก่อนแล้วค่อยกลับมาซื้อซิแล้วแม่ค้าก็หันมาพูดกับป้าอีทอีกป้าคะถ้าไม่ต่อคิวฉันไม่ขายให้นะคะพอป้าโดนบีบแบบนั้นก็ยอมก็ได้ต่อคิวก็ได้แต่ฉันจะต่อคิวหลังจากอีตะลุงนี่นะฉันไม่ไปต่อข้างหลังหรอกจนมาถึงวันนี้คำเตือนก็ไม่ได้ทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนเพราะบางคนเลือกที่จะเดินไปพร้อมกับนิสัยเดิมๆพอป้าอีทมาตลาดทุกคนก็พากันมาล้อมป้าอีทพวกเราทุกคนมีเรื่องจะคุยด้วยพอป้าอีทเห็นก็รีบตอบกลับอะไรอีกวันนี้ฉันอารมณ์ไม่ดีฉันไม่อยากฟังถ้าจะพูดกับฉันค่อยคุยพรุ่งนี้ละกันแล้วลุงชัยก็พูดขึ้นมาก่อนแกน่ะมันเห็นแก่ตัวมาตั้งนานแล้วและตอนนี้ทุกคนเขาก็เดือดร้อนแล้วก็พากันมาพูดเนี่ยรู้ไหมแล้วแม่ค้าอีกคนก็รีบเสริมการที่ป้าแซงคิวแบบนั้นมันทำให้คนอื่นเนี่ยเสียสิทธิ์หมดแล้วทุกคนก็ไม่ยอมอีกต่อไปแล้วนะแล้วป้าอีทก็ชักแม่น้ำทั้งห้ามาพูดก็ฉันรีบจะอะไรนักหนาเนี่ยฮะไม่เข้าใจหรือไงว่าคนมันรีบอ่ะแล้วชาวบ้านอีกคนก็มาพูดการรีบไม่ใช่ข้ออ้างนะคะป้าป้าควรเคารพกติกาบ้างและก็ควรเคารพคนอื่นด้วยไม่ใช่เห็นแก่ตัวแบบนี้ทุกครั้งแล้วเด็กนักเรียนอีกคนก็พูดขึ้นมาป้าควรคิดถึงคนอื่นเขาบ้างนะคะไม่ใช่คิดถึงแต่ตัวเองอย่างเดียวไม่ว่าใครจะพูดยังไงป้าอีทก็ไม่กระทบกระเทือนใครจะพูดยังไงฉันก็ไม่สนใจหรอกนะฉันเป็นของฉันแบบนี้มาตั้งนานแล้วถ้าให้ฉันเปลี่ยนมันก็คงยากพอพูดจบป้าอีทสะบัดบ๊อบเดินออกไปจากกลุ่มทันทีพอแม่ค้าเห็นแบบนั้นก็ถอนหายใจ เกินที่จะเยียวยาแล้วล่ะรุ่นเนี้ยแล้วทุกคนก็ส่ายหัวใส่ใช่ปล่อยๆไปเถอะใช่พูดไปก็เปลืองน้ำลายเปล่าๆก็อย่างที่เขาว่าแหละสันดอนเนี่ยยังพอเปลี่ยนได้แต่สันดานเนี่ยถ้าจะเปลี่ยนยากอย่าคิดว่าตัวเองสำคัญที่สุดเพราะโลกไม่ได้หมุนรอบตัวเราอย่างเดียวแต่โลกมันหมุนด้วยน้ำใจที่เรามีต่อกันอย่าเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาลเพราะสุดท้ายจะไม่มีใครคบ